ถอดคำคุณเท้งดู ไปถอดคำคุณณัฐพงษ์เรือง
อืม
อืม
ปัญญาวุฒิดูหัวหน้าพรรคประชาชน
อืม
แกก็บอกว่าเรื่องนี้มันแช่แข็งมาแล้วเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยมันเขามีสำรวจอะไรมา
อ่า
อืม
แช่แข็งมาแล้วห้าสิบปี
ห้าสิบปีใช่
งั้นรู้ได้ไงว่าคราวนี้มันจะไม่แช่แข็งไปอีกห้าสิบปี
อืม
แล้วพูดก่อนทำไม
อืม
อืม
มันก็ต้องวิเคราะห์ว่าทำไมถึงมาพูดทั้งที่เรื่องสัมปทานมันยังคุยเรื่องเขตแดนทางทะเล
อืม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบเลยพื้นที่อ้างสิทธิ์ยังคุยกันไม่จบเลยยังไม่ต้องคุยยังต้องคุย
อืมว่าจะเอายังไง
step เรื่องแบ่งว่าใครจะได้หกสิบ สี่สิบฝั่งไหนยังไง
และ และใน เอ็ม โอ ยู ฉบับ สี่สิบสี่ เนี่ยก็คือต้องคุยเรื่องเขตแดนพร้อมกันกับเรื่องผลประโยชน์ด้วยนี่
ใช่ใช่ก็อันนี้อันนี้เป็นมติเป็น
ใช่
เอ็ม โอ เป็นข้อตกลงใน เอ็ม
ใช่
โอ ยู เขาต้องคุยเขาต้องคุยเรื่องเขตแดนก่อน
ต้อง work พร้อมกัน
ต้องคุยด้านบนที่ติดกับเกาะกูดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเพราะว่าแผน
อืม แล้วค่อยมาคุยเรื่องผลประโยชน์ทีหลัง
แผนผังตัวนี้มันจะเปลี่ยนอ่าเพราะนั้นมันยังไม่ได้คุย
อืม
area กันเลย
อืม
ทำไมถึงไปคุยเรื่องสัมปทาน
อืม
ถึงไปคุยเรื่องจะมีประโยชน์ทับซ้อนเฮ้ยมึงไม่ต้องไประแวงเรื่องล่วงหน้าไหมวะ
รัฐบาลยังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่
เออคือมันไม่ได้มี
บอกเขาบอกให้เปิดมาให้หมดว่าไทยจะได้อะไรบ้าง
คืออย่างงี้เข้าใจว่ามันมีตอนนั้นมันเป็นยุคสงครามเย็นใช่ไหม
อ่า
แล้วตะวันตกมันก็มีอิทธิพลเยอะประเทศเราก็ยังไม่มีโน้ตฮาวที่จะขุดสำรวจผลิตมันก็มีบริษัทน้ำมันใหญ่ๆ
อืม
อืม
เข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน
อืม
อืม
มันก็สำรวจผลิตกันไปตั้งแต่ปีก่อนนู้นละก่อนที่จะมีแ
อืมอืม
อืม
ล้วก็พบว่ามีพอมีปุ๊บอ้าวทั้งนั้นมันก็เลยเริ่มขีดเนี่ยสองห้าหนึ่งห้ากัมพูชาก็เริ่มขีดว่าอ้างสิทธิ์
อืม อืม อืม
อืม
ของเราก็สองห้าหนึ่งหกก็อ้างสิทธิ์กันมาเพราะว่ามันมีแหล่งปิโตรเลียมอยู่ตรงนั้น
อืม
นั้น
ก็เอาคนละสิบ
อ่ามันเคยมีบริษัทต่างชาติเนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทต่างถามเขาก่อนว่าเขาจะมาลงทุนหรือไม่ตอนนี้เขา
อืม
อืม
หันออกไปจากอินโดจีนหมดแล้ว
อืม
อืม
แล้วเบอร์ใหญ่ก็เป็นปตท.หรือว่า
อืม
อืม
กลัวปตท.จะได้สำรวจผลิต
อืม
หรือกลัวปตท.จะได้อะไรอย่างนี้ยังไม่รู้
อืม
อืม
อาจจะเป็นวินอะไรก็ได้ใช่ไหม
วินเอเนจี
ไม่รู้ อย่าเพิ่งคุยประเด็นก็คือว่า
หรือบริษัทอะไรนะ
มันยังอีกไกล
แก๊ปอะไรพวกนี้เหรอ
มันอาจจะถูกแช่แข็งเพราะการเจรจายังเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้ตั้งกรรมการเลย
อืม
นั้นยังไม่ถึงตรงนั้นเลยถึงตรงนั้นเนี่ยรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนก็ได้
อืม
อืม
เพราะว่าการเจรจาอย่างน้อยต้องห้าปี
อืม
อืม
แต่ว่าแหล่งขุมทรัพย์นี้ยี่สิบปีถ้าไม่ใช้อ่ะมันเน่าแล้ว
อืม
อืม
ในทางการเพราะว่ายี่สิบปีโลกมันมีมติไปแล้วว่าจะไม่ใช้ฟอสซิล
เขาไม่ใช้กันแล้ว
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายี่สิบปีนี้ไม่เอามาใช้เสียของทั้งกัมพูชาทั้งไทย
อืม
อ่า
อืม
แต่มันคงไม่ได้เร็วภายในสองสามปีนี้แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องห้าปีมันทีนี้ทำไมเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะเท้งเขาพูดเองว่ามันถูกแช่แข็งมาห้าสิบปีแล้วทำไมถึงคิดว่าจะมาเกิดและเอื้อในทุนเอาในช่วงปีสองปีนี้ล่ะ
อืม
ๆอืม
ในเมื่อมันอาจจะถูกแช่แข็งการเจรจานี้ไปอีกห้าสิบปีก็ได้มันอาจจะไม่เกิดในยี่สิบปี
อืม อืม
ตามเส้นดาเส้นเอ่อเส้น deadline ของการใช้ฟอสซิลก็ได้
หรือว่าเขามองข้ามช็อตว่าแบบเอ้ย
อืม
ตรงนี้ต้องมองมองแบบเข้าใจ
สุดท้าย โลก อาจจะไม่เลือกใช้ฟอสซิล
ต้องมองแบบเข้าใจว่าผมคิดว่าภายใต้การลุกฮือขึ้นฮือกระแสฮือว่าไทยจะเสียเกาะกูด
อืม
อืม
เขตแดนไทยพรรคประชาชนไม่เคลื่อนไหวเลย
อืม อืม
เพราะว่าประชาชนก็ไม่อยากเพราะพรรคประชาชนเขาก็รู้ว่ามันไม่มีการเสียเกาะกูดหรอก
อืม
และเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องข้างชาติ
อืม
และเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องไกลแรงกดดันมันก็ไปที่พรรคประชาชนซึ่งมีฐานเสียงของคนที่เคยเลือก คนที่เลือกเขาเนี่ยมันก็มีฐานเสียงจากคนที่เลือกประชาธิปัตย์
อ๋อ
ในอดีต
เลือกพันธมิตรเลือกกปปสมา แรงกดดันมันก็ไปที่เขาเพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงจะบอกว่าเฮ้ยเกาะกูดต้องเป็นของไทยเขาก็ไม่เล่นแบบนี้
อืม
เขาก็ไม่อยากไปชัดนิยมข้างชาติแบบนั้น
อืม
ทีนี้เขาก็ได้แค่แถลงมาว่า เป็นห่วงเรื่องสัมปทาน
อืม อืมอืม
ก็คือมองไปที่ไกลๆข้างหน้าซึ่งก็ถามว่าเป็นคำเตือนที่ดีไหมเป็นคำเตือนที่ดี
ก็ดีก็ดี
อืม
แต่เป็นคำเตือนล่วงหน้าซึ่งมันมีผลในการด้อยค่ารัฐบาล
อืม
ก็แค่นั้น
อืม
อืม
ตามสไตล์ฝ่ายค้านนี่มองแบบเท้งแบบเข้าใจ
อืม
อืม
ว่าเขาก็โดนแรงกดดันเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมชูวัสเป็นคนดีขนาดไหน
ดีเกินไป
ใครจะไปกดดันพรรคประชาชนได้เพราะเขายึดในประชาชนเป็นหลัก งงไหม
ว่าใครก็ยึดประชาชนเป็นหลักทั้งนั้นแหละฮะพรรคการเมือง
อะไรนะเขา
อืม
มอตโต้สมัยก้าวไกลของเขาอะไรนะ
อืม
พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค
อืม
เออ
แล้วอะไรใหญ่กว่าประชาชน
ก็แฟนคลับไง นะก็แฟนคลับไง
เมียของประชาชนปะ
ต้องเข้าใจไม่
ครับผม
<coughs> พรรคการเมืองที่ดีก็ต้องได้รับความ ความกดดันจากฐานคะแนน
อืม
เออ
ถูกต้องแล้วอันนี้ถูกต้องแล้วเพราะนั้นเขาก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเขาสนใจ
อืม
เขาเดือดเนื้อร้อนใจกับความรู้สึกของผู้คน
อืม
อืม
เขาจึงชี้ให้เห็นว่า
อืม
อย่างน้อยเนี่ยการชี้ของเท้งอ่ะทำให้เห็นว่าเกาะกูดชัดๆเป็น
อืม
อืม
ไปตามที่นายกแพทองธารว่า
อ่า
อืม
พิธาก็พูดแบบนั้น
ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
ใช่ ใช่
เออเขากังวลแค่ว่า
เคลียร์ เคลียร์ทีละหนึ่งปัญหา
โครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจของไทยมันเอื้อในทุนอยู่เพราะฉะนั้นให้ไประวังเรื่องนี้เถอะซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นในปีสองปีนี้หรอก
อืม อืม
อืม ตามนั้น
ครับเที่ยงเป๊ะ
เที่ยงสองนาทีเกินไป
สวยงาม
เที่ยงเที่ยงสองนาที
สองนาทีด้วย
อธิบายครบทุกเรื่อง
ครบ
อ่า
แบบ
ทุกเรื่อง
เดี๋ยว
คร่าวๆ
หวังว่ารอบหน้าคงไม่ต้องมาพูดเรื่องเกาะกูดอีกแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูคะแนนเลือกตั้งที่ใกล้ตัวเราดีกว่าครับแบบ
จบเถอะ ยังไม่จบอีกเหรอ
สดไหมอ่ะสดไหมอ่ะ
ประประเภทแบบ บ้านเกิดเราสดครับสดเอ่อ
เอาให้อีกสองนาทีนะ
The Standard ตามค่อนข้างเร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวกำลังดู เอ่อคะแนนล่าสุดเนี่ยของ
ยัง
จะไปดูทำไมยังไงช้ำ
ยังยังไงต้อง
ของ
ทำก็เออยังไงทำก็
คืนนี้
ของ
ชนะ
ของทรัมป์เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดของแฮร์ริสเนี่ยขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบสามหลังจากที่เริ่มมีนับคะแนน
โอ้ย
ยังอีกไกลยังอีกไกล
ฝั่ง
ยัง
อ่าก็ยังก็ก็
ยังรัฐตะวันตกยังไม่ปิดหีบเอ้ยยังปิดหีบยังวะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ใช่ นี่เที่ยง
เที่ยงไง
เที่ยงเฮ้ยน่าจะปิดหีบแล้ว
อืมมีทีมแล้ว
อืม
เขานับคะแนนยังไม่เสร็จอืม
อืม อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ไป
โอเค
อ่ะ
ติดตามครับติดตาม
พบกันใหม่วันพุธหน้า
ครับ
ต่อให้ท่านดูจบแล้ว
อืม
ถ้ายังเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือฟังไม่ทัน
อืม
ครับ
อยากจะรีดูอีกทีก็ยินดีนะฮะแต่ยังไงก็อยากจะ
ครับ
อืม
ให้แชร์ทิ้งไว้
อืม
อืม
เพราะเราหวังผลย้อนหลังด้วย
อืม
เราไม่ได้หวังแบบเรตติ้งไลฟ์อะไรแค่นั้นอย่างเดียวเราหวัง
อืม อืม ครับ
ครับผม
สิ่งที่เราพูดพอจะ เอ่อให้คนอื่นได้เข้าใจ
อืม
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 ถือว่าช่วยๆกัน
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ไปละครับ
โอเค
สวัสดีครับ
พบกันพุธหน้าครับ
สวัสดีครับ